เมื่อวันที่ 13 14 15 กันยายน 2567 มีงานทำบุญ 10 ศิลปินดาราที่เสียชีวิตในเดือนกันยายนที่พิพิธภัณฑ์ มิตรชัยบัญชาจังหวัดพิษณุโลก โดยในวันทำบุญวันที่ 14 กันยายนท่านนี้แหละครับ คุณศักดิ์สิทธิ์เกิดไพโรจน์เป็นลูกชายของคุณพรไพโรจน์อดีตพระเอกภาพยนตร์ อดีตผู้สร้าง ผู้กำกับหนังไทยชื่อดังนะครับ คุณพรไพโรจน์นั้นก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินดาราที่เสียชีวิตในเดือนกันยายนนะครับ วันนี้ได้ลูกชายนะครับ พร้อมกับภริยาเดินทางมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เพื่อมาร่วมทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับ 10 ศิลปินดาราที่เสียชีวิตในเดือนกันยายนครับ นี่เป็นพิธีการทำบุญในช่วง 10 โมงเช้าของวันที่ 14 กันยายน 2567 นะครับ แต่ว่ากิจกรรมฉายภาพยนตร์รำลึกจอเล็กๆที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังเมื่อสักครู่นะครับ จะเริ่มฉายมาตั้งแต่ 4 โมงเย็นของวันที่ 13 กันยายน 2567 แล้วก็มาฉายอีกก็คือวันที่ 14 ในช่วงกลางวัน แล้วก็วันที่ 15 ในช่วงกลางวันนะครับ รวมแล้วก็ฉาย 3 วันนะครับ เพื่อให้ครบทั้ง 10 ท่านนะครับที่เสียชีวิตในเดือนกันยายน ตอนนี้ก็เสร็จพิธีส่งนะครับ คุณศักดิ์สิทธิ์เกิดไพโรจน์กับภรรยา แล้วก็นี่แฟนคลับของพิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชา ที่มาร่วมทำบุญนะครับ ความจริงยังมีผู้ที่แวะเวียนมาชมภาพยนตร์อีกตลอดทั้งวันนะครับ แต่ว่า ผมไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นภาพนิ่งที่พี่บัญชาวาจาสุวรรณเจ้าของพิพิธภัณฑ์ถ่ายไว้นะครับ แล้วก็ไปโพสต์ใน Facebook ของตัวเองนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างภาพยนตร์ที่ฉายนี่คุณพรไพโรจน์นะครับ พอเสร็จจากพิธีทำบุญนะครับ คุณศักดิ์สิทธิ์เกิดไพโรจน์กับภรรยาก็นั่งดู ภาพยนตร์รำลึกคุณพรไพโรจน์นะครับ ก็ต้องเรียกว่าโชคดีนะครับ นี่เป็นเดือนที่ 8 แล้วนะครับ ที่เราจัดกิจกรรมรำลึกนึกถึง ศิลปินดาราที่เสียชีวิตมาในแต่ละเดือนนะครับ เดือนนี้โชคดีที่ ลูกชายของคุณพรไพโรจน์ที่เป็นศิลปินที่เสียชีวิตในเดือนกันยายนนั้น มาร่วมทำบุญนะครับ มาร่วมกิจกรรม แล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่ลูกชายคุณพรไพโรจน์ได้ทำก็คือปิดใบปิดหนังมิตรชัยบัญชา บนจอหนังประวัติศาสตร์นะครับ เดี๋ยวก็จะต้องเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ในวันเริ่มต้นของการจัดกิจกรรมวันที่ 13 กันยายน 2567 ขณะที่กำลังฉายหนังรำลึกถึงคุณสุรสิทธิ์สัตยวงศ์นะครับ ก็ได้รับโทรศัพท์จากคุณสุรินทร์ชอุ่มพาณิชย์นะครับ จากกรุงเทพ โทรมาบอกว่า พี่มนัสอยู่ที่ไหน <laughs> ผมบอกว่าอยู่พิษณุโลก ท่านก็แจ้งข่าวนะครับว่าคุณฉลองภักดีวิจิตรศิลปินแห่งชาติ เจ้าของฉายา ผู้กำกับมือทองฉลองภักดีวิจิตรเสียชีวิตนะครับในวันที่ 13 กันยายน 2567 ก็เป็นอันว่า ปีนี้นะครับ ปี 2567 พวกเราจัดรำลึก 10 ศิลปินดาราที่เสียชีวิตในเดือนกันยายน แต่ว่าในปี 2568 ปีหน้านะครับ ต้องเพิ่มคุณฉลองภักดีวิจิตรไปอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น 11 ศิลปินดาราที่เสียชีวิตในเดือนกันยายน กิจกรรมรำลึกศิลปินดาราที่เสียชีวิตนี้พวกเราจัดกันเป็นประจำทุกเดือนนะครับ ก็เดือนละ1ครั้งนะครับ แม้ว่าจะไม่ใช่งานใหญ่โตนะครับ แต่ว่าเราก็ทำเพื่อที่จะรำลึกถึง ผู้ที่เรียกว่ามีคุณูปการต่อวงการภาพยนตร์ไทยหลายๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาราผู้สร้างผู้กำกับภาพยนตร์ที่ครั้งหนึ่งท่านเหล่านี้นะครับ เคยให้ความสุขความบันเทิงแก่พวกเรานะครับ เมื่อท่านจากไปพวกเราก็ต้องรำลึกนึกถึงเป็นธรรมดา นี่สองสีพี่น้องนะครับพี่แต๋วจงบุญคงอ่อน สุดยอดแฟนพันธุ์แท้มิตรชัยบัญชา พาพี่ตุ่มนะครับนุชนาถคงอ่อนน้องสาวนะครับ ซึ่งเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่ติดตามผลงานของพระเอกมิตรชัยบัญชา ทำกิจกรรมร่วมกันกับพี่แต๋วเรื่อยมานะครับ มาเตรียมตัวนะครับที่จะไปปิดหนังมิตรชัยบัญชาในวันที่ 15 กันยายน 2567